3เริ่ม สองนาทีดิ
นี่ นี่ครับนี่ครับ
กัดเลยกัดเลย ไป
ข้ามแม่งขึ้นมาเลย
เ
ไป
เอามา
เปิดฝาดิเปิดฝา เปิดฝาเปิดตุกแล้วเปิดตุก
โดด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  เร็ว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 โดดโดด มือห้ามจับมือห้ามจับมือห้ามจับ มือ
ดูไป
เอาเร็ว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  เร็ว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 
เฮ้ย
เอาช่วย
เอา
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเร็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 ว
เร็วเฮ้ยห้ามมือจับมือห้ามจับมือ
เร็ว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  กัดหัวนมเนี่ยกัดหัวนมเนี่ย กัดหัวนมเนี่ยเย้ยอย่ากัดหัวนมกัดหัวนมเนี่ยกัดหัวนมโอ้ยเจ็บโอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
อร่อยไหม
กินให้เลี้ยงมันนะ โอ้โหแม่หลักเขาดี
ขอทีเถอะหมันไส้
เฮ้ยมาเปิดแล้วเฮ้ย
ระเบิดแล้วระเบิด
เฮ้ยดูได้ดูได้
ได้ปะ ดันไว้ดันไว้ท้าย เฮ้ย
ใครหมดใครหมดก่อน
นี่หมดก่อนหมดก่อน
หมดก่อน
นะอันนี้สุกหายไม่ได้ฟาวฟาวฟาว
บอกเลยนะครับ ฝั่งนี้ครับแพ้
โดนแกล้ง
ถือว่าขี้โกง
ไม่ใส่นะเขาใส่ที่หลังอะ
ขโมยจุกเขาได้เหรอ
บอกว่าจะกัดหัวนมแหม
กลุ่มไหนกลุ่มไหนกลุ่มสองกลุ่มสองอ่ะ เรียงแถวหน้ากระดานครับ เราจะมีบทลงโทษกับเขาไงดี โอ้โหนึกแล้ว แต่ทั้งวัน เอาไงเอาไง ร้องเพลงกันเต้นไหม เอาไงเอาจะให้ลงโทษไง
ทีนี้ก็ถอดเสื้อซับไปเขาใส่ดิ
อึ้งมาก เหลืออีกอ่ะ
เหลืออีกอ่ะ เฮ้ยเท่า